สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ค่ะ แล้วนี้นะคะเราก็อยู่กับแบรนด์ยอดนิยมนะคะกับ Toyota Altis ที่ต้องบอกว่ามีมาอย่างยาวนานเลยค่ะ โดยเขามีการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1966 ค่ะ และได้มีการปรับโฉมมาถึง 12 รุ่น 12 เจนด้วยกันนะคะและรถที่เราจะแนะนำคุณในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น Toyota New Altis 1.8V Minor Change รถปี 2018 ค่ะ ราคาป้ายแดง 179,000 บาทค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีดำค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียม มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำนะคะสำหรับตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรอบๆตัวรถนะคะ จุดแรกเดี๋ยวเกศจะพาทุกคนค่ะ มาชมกับตัวเครื่องยนต์กันก่อนว่าสภาพเครื่องยนต์ของเจ้า New Altis คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์นะคะจะเป็นตัว Dual VVTi ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1.8 หรือว่า 1,800 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง 141 แรงม้าด้วยกันนะคะสภาพเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เราจะบอกว่าสภาพคือดูใหม่มากค่ะทุกคนค่ะ นี่คือรถปี 2018 นะคะ สภาพเครื่องยนต์คือแบบยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ นอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วนะคะ ดูน็อตแต่ละจุดสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ น็อตฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์คแต่ละจุดแผ่นซับความร้อนนี่คือดูใหม่มากเลยแผ่นซับความร้อนนี่คือหมุดมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะคะสติกเกอร์จากโรงงานมอกต่างๆ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆเลยค่ะ เป็นรถสวยคัสสภาพเกรด A จากทางศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ของเราค่ะ ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะขยับมาดูด้านข้างกันต่อเลยสำหรับตัวล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะจากทางโตโยต้าขนาด 16 นิ้วค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว และที่จับประตูนะคะฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยจะเป็นตัว keyless สามารถที่จะล็อก หรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ อีกหนึ่งจุดค่ะ นอกจากจะดูกับเครื่องยนต์ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่บอกว่ากำลังดูกับรถมือสองต่างๆนะคะ อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้ คุณต้องสังเกตดูอีกหนึ่งจุดก็คือนี่เลยค่ะ ตรงซับในประตูจะมีตัวน็อตด้านข้างแบบนี้นะคะตัวน็อตเนี่ยต้องไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนเปลี่ยนหัวน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับแบบนี้นะคะ แผ่นเพจจากโรงงานต้องอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ และอย่างที่บอกเป็นรถสวยคัสภาพเกรด A ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และยังสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ มาต่อกันกับด้านหลังนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังค่ะ กระจกเป็นระบบไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 และตัวนี้นะคะ ทางด้านหลังเขาก็จะมีการตกแต่งไฟท้ายนะคะต้องบอกว่าดูสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะ มาดูกับด้านท้ายรถกันบ้างสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถอุ้ยมีกล้องด้วย แอบมิดเลยเมื่อกี้เอาจริงมองไม่เห็น นี่นะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ มาดูกับด้านท้ายรถอุ้ยดูใหม่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ แพนกล้องขึ้นมานิดนึงนี่น็อตด้านหลัง สภาพต้องเดิมๆแบบนี้นะ มันก็คือจะดูว่าเคยโดนถอดโดนเปลี่ยนฝาท้ายหรือว่าทำสีอะไรหรือเปล่านะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยค่ะ และพื้นที่ด้านหลังก็คือสภาพเดิมๆพื้นที่ถือว่ากว้างนะ เก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ อะไรต่างๆ ได้เยอะเลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับ Toyota New Altis เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ จะบอกว่าด้านนอกว่าดูใหม่นะคะ ด้านในดูใหม่ไม่แพ้กันเลยค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยมากดูใหม่จริง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีรอยขาด เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ แบบนี้นะคะ สภาพคือดูใหม่ค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นตัว multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ขวามือจะเป็นตัว ข้อมูลการขับขี่ มี cruise control แล้วก็มี paddle shift เรียกได้ว่าพวงมาลัยนี่คือจัดเต็มกันเลยค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen รองรับกับระบบนำทาง Navigator นี่ ไปที่ไหน เขาถามไปที่ไหนนะคะก็มาที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้นะคะ เล่น Audio Radio Media ต่างๆ ได้นะคะนี่แบบนี้ค่ะ ออปชันต่างๆ จัดเต็มเห็นไหม นี่เหมือนแบบเปิดสมาร์ทโฟนของคุณเลย แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ USB และ HDMI เนี่ยสวยแต่ไร้ประโยชน์ทุกคนอย่าหาทำนะคะนี่เชื่อมต่อกับ USB และ HDMI ได้ด้วยนะคะแบบนี้หรือจะใส่แผ่นดิสแผ่น CD ก็รองรับเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างตัวแอร์ค่ะนะคะก็จะเป็นแบบดิจิตอลปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมต่างๆ ได้ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบาย มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะจ๊ะที่วางแก้ว ช่องใส่ของตรงกลางแบบน่ารักน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีช่องใส่เอกสารด้านหน้าค่ะ นี่คือโซนด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ต้องบอกว่าสภาพคือดูสวยมากนะคะ ตัวเบาะเนี่ยดูใหม่ไม่แพ้ด้านหน้าเลย เบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ยังสามารถที่จะดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีช่องเสียบ USB 2 จุดด้วยกันนะคะพูดถึงในเรื่องของความกว้างต้องบอกว่ากว้างในระดับหนึ่งสูง 170 180 190 นั่งได้ค่ะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน แล้วก็แอร์แบ็กก็จะมีคันด้านหน้า 1 2 3 เอ้ยไม่ใช่สิ 9 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ แอร์แบ็กทั้งหมด 9 จุดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะม่านด้านหลังเป็นระบบมือสัมผัสนะคะสัมผัสเบาๆนี่ระบบมือสัมผัสแบบนี้เห็นไหมคะเอามือไปสัมผัสแล้วก็ดึงเปิดออกนะคะหรือว่าดึงปิดก็ได้แบบนี้ค่ะ เป็นระบบมือสัมผัสนะคะเป็นเทคโนโลยีจาก Altis นั่นเอง ใครสนใจคันนี้ถือได้ว่ามาพร้อมกับความใหม่และเป็นรถสวยคันสภาพเกรดเออย่างที่บอกไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงไฟไหม้ด้วย และที่สำคัญเขามาพร้อมกับราคาตาแตกค่ะ เป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด A นะคะคันนี้ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 559,000 บาทจากราคาหลักล้านนะคะทุกคนค่ะรถปี 2018 ด้วย ที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีโปรช่วยผ่อนนาน 10 เดือนขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%และยังเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจอย่าคิดนาน รถสวยๆ แบบนี้ inbox มาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือ 2 โตออโต้คาร์ของเรานะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูรุ่นอื่นๆเรายังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นค่ะ สามารถที่จะรับชมรีวิวเพิ่มเติมผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้เลย กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok จ้า เราก็ทันสมัยไม่แพ้ใครนะคะก็จะมีเป็นคลิปรีวิวมีทั้งสาระในเรื่องของการดูแลรักรถต่างๆนะคะ แล้วก็มีความบันเทิงค่ะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้ กดติดตามกันได้เลยนะคะ กับโตออโต้ค่ะ และใครที่ชื่นชอบกับตัว Altis คันนี้ไม่อยากให้คุณพลาดอย่างแน่นอนกับ Toyota New Altis 1.8 V Minus Change รถปี 2018 ค่ะ เจอกันได้ใหม่ คลิปหน้ายังมีรถสวยๆ อีกเยอะรอคุณอยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย